สวัสดีคุณพี่แล้วก็ คนไข้ทุกท่านนะคะก็ชื่อโชลวีจำปาชื่อเล่นชื่อบอลนะคะก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นทำอยู่ห้องผ่าตัดนะคะ ก็ ด้วยตัวเองด้วยด้วยด้วยลักษณะของตัวเองแล้วคือการเข้าวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่านานๆครั้งมากยอมรับเลย <laughs> แล้วก็การมาครั้งแรกคือความรู้สึกแรกที่ต้องมาวัดคำประมงนี่คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีวัด แบบนี้ในประเทศไทยไม่เคยรู้เลยจริงๆ เพราะว่า <laughs> ก่อนที่จะมาคือทำงานทุกวันเพื่อจะเอาเวลาตรงเนี้ยในห้าวันเนี้ยเพื่อที่จะมาวัดคำประมงก็คือในสิบห้าวันแรกไม่ได้หยุดเลย เพื่อที่จะหยุดมาช่วงนี้ก็คือ อารมณ์แรกที่มาถึงวัดก็เหมือนกับที่พี่รู้ <laughs> เพราะว่าเกาะแขนกันมา เอาไฟโทรศัพท์มือถือส่องส่องกันมา คือแบบว่า เห็นถังขยะก็ร้องนึกว่า ก็คือยอมรับมาว่าครั้งแรกแบบรู้สึกกลัวมากในการที่เข้ามาเรื่องกลางคืนแต่พอหลังจากวันนั้นมาปุ๊บ ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่ง เจอพระอาทิตย์ขึ้นก็ร้องอีกตกใจพระอาทิตย์สวยมาก <laughs> ก็คือมันเป็นครั้งที่แบบโอ้โหที่นี่บรรยากาศและอะไรต่างๆที่เป็นกลางวันนี่แบบมันผิดกับอารมณ์แรกที่เรามาเลยแล้ว ไอ้ใช่ค่ะแล้วก็คือว่าประทับใจมากในในบรรยากาศหมู่บ้านหรืออะไรต่างๆแล้วก็ที่ประทับใจที่ก็คือหลวงหลวงตาแล้วก็คน คนไข้ทุกท่านก็คือว่าการมาครั้งนี้คือไม่ได้บอกที่ทำงานว่ามา ฝึกงานแต่คือมาบอกว่ามาดูงานแล้วก็มาเรียนรู้กับคนไข้เพื่อจะนำไปใช้ หลังจากที่เราได้ เรียนรู้ไปแล้ว เอออาจจะพูดนิดนึง <laughs> เพราะว่าด้วยส่วนตัวคือไม่เคยได้เห็นคนไข้ที่แบบว่า ได้ลักษณะการทำงานคือไม่ได้เห็นคนไข้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเรื้อรังที่แบบนอนบนเตียงนานๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะเห็นแต่คนไข้ที่นอนบนเตียงผ่าตัดซึ่งสลบไปแล้วไม่รู้สึกตัว <laughs> ก็เลย มาในครั้งนี้คือมันจะผิดไปมากไม่เคยเห็นคนไข้ที่แบบว่า ดูแบบอารมณ์ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีหัวเราะหรือญาติแบบ คือเข้าใจแล้วก็มีการแบ่งปันกันแบบ น่าชื่นชมมากก็คือคำสุดท้ายอยากจะบอกก็คือ ถึงร่างกายเราจะป่วยแต่ว่าจิตใจเราแข็งแรงมาก ครับ
สวัสดีนะคะ